แค่รีสตาร์ทเครื่องก็แบนบัญชีกูไปซะแล้ว ก็ต้องมาใช้บัญชีใหม่เนี่ย โหยช่องเก่าอลันซีเฮด ไหนๆก็เปลี่ยนชื่อแล้ว นอนเซน ใช่ไหม เจ้าแมวน้อย หืมตัวอ้วนเนาะ อีกตัวหาย อ่าอีกตัวนอนหลับอยู่นี่ <gasps> ไม่ตื่นละ หูบอดได้ไงลูกหืม ไม่รู้อะไม่รู้อะไร <laughs> ผมเข้าไปนั่งได้นะ ผมนี่โคตรเตี้ยเลย เด็ก เชด <laughs> นั่นแหละตัวผม ทีวีที่เปิดไว้ ร้านอาหาร เชด ติดเลทไว้กู น้อง แมว น้อย กล่องดินสอพี่ชายที่พี่ชายลืมไว้ สมุดศาสนาที่เราเอาสมุดอื่นไปทำแล้วเพราะในสมุดนี้มันว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย เชดพัดลมทอง ภายนอก รีวิวบ้านกันหรือ กระบะอึทรายแมว ที่ล้างแมว เอ่อ อะไรสักอย่างแมวอัตโนมัตินี่แหละ ตัวนี้มันเสียแล้ว เครื่องดูดฝุ่น เอียงบ่ฮู ขนมและของอื่นๆอีกมากมาย บาบาบา ไอ ดี เค What ยังมีอีกอ่ะ ชื่อพากู เดิน เดินเป๋อย่างนี้อีกแล้ว โอ้โห ไม่รู้เดินเป๋ทำไม เศษอาหารที่เจ้าเปามันมาวางไว้ตรงนี้ ใช่ไหมเจ้าไข่มุก อืมตัวอ้วน อืม ภายใต้ขนแมวมันก็จะดำสนิท อุ้ย โดนไปเลย แมวกัด ดีนะไม่เป็นอะไรมากเลือดไม่ออกอ่ะ น้องเปา นี่ตัวผอมเนาะ ไม่ใหญ่เท่าไข่มุกเลย <laughs> หาว เจ็บชิบหาย ฮาวาน่าเอ็กซ์เพรส ถ่ายจากทีวีที่บ้าน ที่เชียงราย แต่ว่าผมไม่ได้อยู่เชียงราย วิดีโอเนี่ยอยู่เชียงราย ตอนแรกผมก็นึกว่าจีนนะเนี่ย ที่ไหนได้เชียงราย นั่นคือคอนเสิร์ตเมโลโฟนไม่ใช่ไม่ใช่ French horn นะฮะ ฝาแฝดกับมือฟลุตหรือเปล่าเนี่ย ลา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  ปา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  ลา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  ลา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  ลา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  ไม่รู้อะทำไมตอนแรกควอดถึงต้องเดินอย่างนี้ โอ้ อย่างเงี้ยไม่รู้ควอดมันสะดุดอะไร มือควอดสะดุดอะไรหนอ ซูซาโฟนซูซาโฟน marching tuba แล้วก็คนคนหนึ่งที่ถือแต่ mouthpiece marching tuba marching tuba แล้วก็ marching tuba ที่ใหญ่กว่าอีกที รถที่นอนเซนขับ ไอ ดี เค ฉันไม่รู้เรื่อง นี่คือคลิปแรก คลิปวิดีโอแรกของผมนะ หุ่นยนต์พาทัวร์บ้าน บลาบลาบลามากมาย สารพัดนึก กลองโซโล่ stop ไว้ตรงนี้ก่อน ต่อไปผมไม่เป็นแฮกเกอร์แน่ แต่ว่าตอนนี้ชั้นสามมันปิด พักกล้องเข้าห้องน้ำแป๊บ ผมกลับมาแล้ว โอเค กรุณาถอดรองเท้า ซึ่งผมก็ถอดเป็นที่เรียบร้อย รองเท้าดำนั่นของผมเอง <laughs> ข้างบนเมื่อก่อนที่เป็นลานเล่นสเก็ตของผมมันกลับกลายเป็นอย่างอื่นไปซะแล้ว แค่ restart เครื่อง เพราะว่าแถบมันเยอะเกินไปที่จะลบได้ มันก็เป็น มันก็ลบบัญชีกูออกแล้ว ไข่มุกมาหัวไข่มุกเป็นสีดำ เบาอ้าปากหน่อยเร็วหืม ดมใหญ่เชีย แมสกู ต่อ กล้อง เอช ดี ได้ไงเนี่ย นี่มันกล้องตอนที่ปี กล้องตอนที่ตอนพี่ชายคนกลางกูเกิดเลยนะ ก็ห่างก็อายุห่างกันสองก็อายุห่างกันสามปีฮะ ไม่สิสองปีชัดๆ ผมอายุ ผมอายุสิบขวบ เขาอายุสิบสองขวบนะฮะ จบ สองนาทีจบ Final Countdown มาอีกแล้ว วงฝรั่งสิ เป็นอย่างนี้แหละ
And gentlemen, we would like to present
GeForce G T X M C B M C P E โอเค จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ มันเจ๋งกว่า อาร์ ที เอ็กซ์ ซะอีก คิดดู Vibrant Shader Ray Tracing อาร์ ที เอ็กซ์ ทำไมถึงต้องใช้แต่ อาร์ ที เอ็กซ์ วะ คิดดู Vibrant Shader ก็ได้ ดูซูเปอร์คอมพิวเตอร์ เอ็ม เอส ไอ GeForce เอ็ม เอส ไอ ฮะ เดี๋ยว GeForce จี ที เอ็ม เอส ไอ เอ็น วี เอ็น วี ไอ ดี ไอ เอ GeForce จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ สองกิกะไบต์ การ์ดแสดงผลการ์ดจอ การ์ดจอมันเกี่ยว การ์ดจอมันติดอยู่ที่ ซี พี ยู GeForce เอ็ม เอส ไอ เอ็ม ซี พี อี โอเค มาครับ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ อีกแล้ว อาร์ ที เอ็กซ์ ทุกรอบเลย คุณเคบี้เขาทำอย่างนี้ นี่ พิมพ์ เอ็ม เอส ไอ แต่ได้เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ นี่ไง โอเค เดี๋ยวหลับอย่างสงบแล้ว หนูไล่พ่อเราไปฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ พัดลม บาบาบา ห้องถือว่ากว้างน้อยมาก บ๊ายบาย